สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับช่องงานอดอย V1 นะครับจะลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวันนี้จัดทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงนะครับอันนี้เราก็อยู่กับ EP ที่170นะครับคริปโต2025นะ ก็อยู่กับคืนนี้กับ Binance นะก็ Bitcoin พุ่งขึ้นแตะนะ 117,000 นะอีกครั้งนะก่อนที่จะร่วงลงมานะก็วันนี้ก็มีถือว่ามันเข้าใกล้ไฮเดิมนะ วันนี้เนี่ยก็ขึ้นจากแถว 114,737 นะพุ่งไปแตะ 117,286 นะก่อนที่จะร่วงกลับมาแถว 116,000 นั่นเองนะ ก็หลังจากที่ร่วงแล้วก็ขึ้น สัก2สัปดาห์ติดนะก็มีแรงฮึดขึ้นมานะวันนี้นะ ราคาล่าสุด Bitcoin ก็อยู่ที่แถว 116,000 นั่นเองนะก็ ขึ้นลงขึ้นลงตามข่าวตามฤดูกาลนะก็กลับมาอีกครั้งนะหลายคนว่ามองว่ามันจะหลุดแสนก็ไม่หลุดนะ ก็กลับมาอีกครั้งนะรอบนี้นะ ไปดูวันนี้นะ ก็หลายตัวนะ BNB เนี่ยก็ทะลุนะทะลุ900มาได้นะก็ยืนแถว950นะ BTC ก็ 116,000 Ethereum ก็ ทรงๆอยู่แถวประมาณ 4,300 4,400 หลังจากที่ ใกล้ทะลุ 5,000 อีกรอบ Ethereum กด BTC นะ ก็ใกล้ทะลุ 5,000 อีกครั้งนะ Solana หลังจากข่าว ETF คล้ายๆกับ Dogecoin Solana ก็ไปแตะ250นะ แล้ว Dogecoin ก็ไปแตะ 0.3 เลยนะแล้วก็ค่อยๆร่วงมายืนตรงนี้นะ XRP นะ PEPE นะ SOMI นะ ตัวอื่นๆก็มาเรื่อยๆนะตัวนี้ก็ถือว่าข่าวดีนะยังมาเรื่อยๆนะ ร้อนแรงวันนี้บวก THT นะ 0.04 นะบวก 50% เลยนะ THE นะตัวนี้ก็คุ้นเคยกัน 0.37 นะบวก 17% นะ แล้วก็มาเรื่อยๆนะช่วงนี้ก็ข่าวดีก็มาเรื่อยๆอยู่นะ นี่ก็ ตัวลดล่วงแรงเนี่ย RARE นะแล้วก็ สับกันล่วงนะตัวนี้นะ ตัวนี้ก็ขึ้นมาเยอะอยู่นะ IGO นะเกี่ยวกับวงการฟุตบอลเลยนะ ขึ้นไปแตะแถวๆจากประมาณ3ดอลลาร์นะช่วงนี้นะตัวนี้นะ3ดอลลาร์นะ ขึ้นขึ้นลงลงนะนี่ต่ำสุดนะ เพิ่งขึ้นมา บัดมาแถวๆนี้นะขึ้นจาก ประมาณ4ดอลลาร์เศษๆนะ พุ่งไปแตะนะ นี่นะมันมาเรื่อยๆตอนนี้ก็สูงสุด25ดอลลาร์แล้วก็ร่วงมาครึ่งหนึ่งเลยนะ หลายตัวตามมานะ VIC เนี่ยอันนี้ก็เป็นชาวไทยก็มีกลุ่มเห็นมีกลุ่มอยู่นะ VIC กลุ่มของเขานะ แล้วก็ตัวที่ขึ้นมาอีกร้อนแรงตัวหนึ่งก็ตัว WLD นะ หลังจากที่มีข่าวแบบหลอกสแกนม่านตาแต่นี้เขาก็เคลียร์ข่าวกันเรียบร้อยแล้วนะ ขึ้นจากแถว 0.7 0.8 ไป แตะ 2.2 แล้วรู้สึกนะ จริงๆมันไปแตะ 2.2 นะตัวนี้นะ ประมาณนะ 2.2 ก็ร่วงมาตาม ตลาดนะอ่ะมีหลายตัวเลยนะ แต่ใครจะลงทุนก็ระมัดระวังด้วยละกันช่วงนี้ตลาดผันผวนนะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยง เจอใหม่EP หน้าเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย